อันนี้เอาเลยปะเนี่ย
ใช่
อ่าอันนี้ก็ เป็นเรื่องไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะฮะคือ ทุกครั้งที่เราถ่ายวิดีโอเสร็จ เราจะไปร้านชาร้านหนึ่งครับ คือมันแตกต่างจากร้านอื่นมากราคามันก็คือจะบอกว่าถูกก็ มันก็มันก็ไม่ถูกอะมันก็ถูกนะนุชแต่มันก็มีหลายร้านแล้วใช่ปะล่ะแต่แค่ผมถูกใจเมนูนึงฮะมันชื่อว่าสตรอเบอรี่นมสดร้านนี้เขาก็คือแบบมีความเป็นแบบแยมผสมกับเนื้อผลไม้ปลอมๆหน่อยที่ทำให้เรารู้สึกว่ากิน นมสตรอเบอรี่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมองไม่เห็นขอใส่แว่นก่อน
พี่หนุ่ยรู้ร้านบอก
เดี๋ยวบอกพี่หนุ่ยก่อน ครับผมเอาสตรอเบอรี่นมสดครับ เอาสองแก้วเลยครับ นุชเอาอะไร
ก็แบบพี่อ่ะ
เอาเอาสามแก้วเลยครับ
พี่หนุ่ยกินเป็นใช่ไหม
อันนี้ เป็น อันนี้เมนูร้านเขานะฮะก็คือ อันเนี้ยถ้าเพิ่มไข่มุกท็อปปิ้งอะไรเงี้ย ก็จ่ายเพิ่มประมาณห้าถึงสิบห้าบาท
ปกติของร้านทั่วไป
ใช่ใช่แต่ว่าผม คือผมไม่รู้จะบอกไง คือผมถูกใจตรงที่ว่า คือมันเหมือนท็อปปิ้งเขาเขาเข้มข้นอะ สมมุติร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือผมจะมาแวะทุกครั้งไม่ไม่สิ จะแวะบางครั้งเวลาแบบร้อนจริงๆเงี้ย นะฮะมาแวะซื้อกับพี่เอกอะไรเงี้ยบางครั้งก็พี่หนุ่ยอะไรเงี้ยครับน้องนุชอย่างเงี้ยนะฮะ มันเมนูไม่ได้มีแค่นี้นะมันมีตรงนี้อีก นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็คือคุณสามารถแบบ custom เองได้อะไรอย่างงี้ว่าอยากจะใส่อะไรบ้าง แต่เมนูโปรดผมก็คือสตรอเบอรี่นมสดผมแนะนำเลย แล้วก็เนี่ยมันม่วงนมสดนะฮะอันนี้ที่พี่บอกเฮ้ยที่เขาบอกห้าถึงสิบห้านี่คือเพิ่มไข่มุก
present ท็อปปิ้งอ่ะเคยกินเหรอ
กินนี่ไง เคยกินไงอันนี้ก็เคยกิน
หมายถึงท็อปปิ้งอ่ะ
เคยกินอยู่ กินครั้งเดียว
พี่หนุ่ยกินบ่อย
ไม่แต่ว่าพี่จะบอกว่าแยมอะไรเงี้ยมัน มันเข้มข้นจริงอะไรอย่างงี้ location อยู่ที่หน้าหมู่บ้านเพอร์เฟกนะฮะ ที่แม่ค้า นะครับเดี๋ยวรอ เสร็จก่อนนะฮะว่าจะหน้าตาเป็นแบบไหน นี่ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
หก เจ็ดโมงถึงหกโมง
ครับ
เจ็ดโมงเช้าหกโมงเย็น
เจ็ดร้านเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ ไม่ผมกำลังทำรายการก็เลยมา present ร้านให้เห็นร้านรสชาติดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เฮ้ย
เออพี่ลืมเขย่า
เออ แม่งเป็น นี่นะฮะ นี่คือเป็นลาย ลายหินอ่อนของแก้วนี้
ใช่ อันนี้คือเป็นลายที่ถูกต้อง
คือ ใช่ แต่ว่าคือถ้าผมเขย่านะ
ใช่แต่ว่า
มันจะไม่สวย อันนี้แถครับ ใช่ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาลองก็ถ้าไม่รู้ที่จริงๆก็มีวิธีเดียวที่จะรู้ก็คือแวะเต็นท์ดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าก่อนนะครับ
ขายของอ่ะ
เป็นร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือก่อนจะเข้าหมู่บ้านหมู่บ้านเพอร์เฟกต์นะครับ ร้านจำไว้ว่าอยู่ติดกับอีทเภสัชนะฮะอีทเภสัชป้ายส้มๆนะครับ แต่ร้านชาชื่อร้านอะไรรู้ไหมเนี่ยโลโก้เป็นแบบเนี้ย
มีร้านชาร้อยร้อยหกสี่ด้วย
ใช่ครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ